สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้ามีเมนูผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ หน่อไม้หวาน พริกแกงเผ็ด หมูบด ใบโหระพา ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดพริกแกงเผ็ดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่หมูบดตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดจนกระทั่งหมูบดเกือบสุก ใส่หน่อไม้หวานตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วยผงปรุงรสรสหมู ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายให้คุณใส่ใบโหระพาตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ